ภาพล่าสุดจิ๊บวสุกลายเป็นแบบนี้ถูกภรรยาฮุบสมบัติ เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มจิ๊บวสุแสงสิงแก้ว หรือจิ๊บรอดอ กับนักแสดงสาว ตาหวานจ๊ะจ๋าพริมรตาเดชอุดม ที่ทั้งคู่ได้ควงคู่ควงแขน เปิดใจเล่าถึงสถานะใหม่ หลังเหินฟ้าวิวาหรู เปิดหมดเปลือก เรื่องการใช้ชีวิตคู่ที่ต่างขั้ว แต่ลงตัวกันสุดๆ หลังเป็นสามีภรรยากันแล้วจ๊ะจ๋าฮุบทุกอย่างของพี่จิ๊บมันคืออย่างไรจ๊ะจ๋าหัวเราะพร้อมตอบว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตยึดหมด ไม่มีชีวิต เช่นบ้าน สวน รถต่างๆนานา เขามีรถโบราณเยอะ ก็ค่อยเอามาขับ ช่วยกันดูแล มุมต่างๆของบ้าน จ๋าก็เอามาถ่ายรูป ฮุบแม่เขาด้วย เป็นแม่ของจ๋าเรียบร้อยแล้ว เวลาพี่จิ๊บออกไปตีเทนนิสตอนเช้า บ่ายๆ จ๋าก็มีพ่อแม่อยู่ในบ้าน ทั้งหมดนี้เหมือนบ้านของเรา ขณะเดียวกันจิ๊บวสุบอกว่าคำว่าฮุบทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องปลายเหตุ ต้นเหตุคือถ้าฮุบหัวใจกันมาตั้งแต่แรกไม่ได้ สิ่งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น อีกทั้งจิ๊บวสุเผย ยกที่ดินให้กับจ๊ะจ๋าเป็นของขวัญจริง เต็มใจให้ฝ่ายหญิงไม่ได้ขอ นักร้องดังในตำนานบอกด้วยว่าที่ตกใจก็คือว่าตอนนั้นคิดว่าอยากให้เกิดประโยชน์ในอนาคตซึ่งส่วนเรื่องของทายาทบอกว่าตอนนี้อยากมีก็ลูบท้องแล้วจะเป็นจริงหรือเปล่าก็คงจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่ง